ช่วงนี้เรามาตรวจสอบดูทิศทางเรื่องของราคาทองคำนะคะ ดูเหมือนกับว่าข่าวคราวในยูเครนนี่ก็จะเป็นการปรับให้ราคาทองคำนั้น ปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็นช่วงๆนะคะ และหลังจากนั้นก็เริ่มมีการถูกขายออกมาบ้าง ทิศทางจะเป็นยังไงนะคะ พูดคุยกันกับคุณฐิภานววัฒนทรัพย์นะคะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท YLG Bullion and Futures มาคุยกับเราวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณมนต์คะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยตกลงแล้วเนี่ย คือเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเรายังจำกันได้คุณมนต์นั่งอยู่ตรง
ค่ะ
ค่ะ
นี้ หนึ่งสองแปดสาม นี่
ค่ะ
ค่ะ
คือราคาทองคำแต่วันนี้เนี่ยมันทะลุพันสามไปแล้วคุณมนต์มันเกิดอะไรขึ้นคะ
ค่ะ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยค่ะ ราคาทองคำลงไปต่ำสุดประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบกว่าๆ
ค่ะ
เพราะว่าตัวเลขตลาดแรงงานของสหรัฐดีเกินคาด เลยทำให้เป็นปัจจัยที่คนเททิ้งทองคำไปถือในดอลลาร์แต่พอปลายอาทิตย์เนี่ยค่ะ
อืมค่ะ
มีข่าวของทางยูเครนกับรัสเซียที่
อืม
อืม
เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นปี
ใช่ใช่
ค่ะ
เริ่มมีจำนวนผู้เสียชีวิตมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
เพิ่มจำนวนจาก สี่สิบ แล้วก็เพิ่มขึ้นมาอีก ทำให้ราคาทองคำเนี่ยดีดกลับขึ้นมาขึ้นมายืนเหนือ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญตอนนี้เองก็อยู่ระดับประมาณสัก
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยสิบ ตอนนี้ค่ะ ถือว่าถ้าเราดูตามกราฟถือว่าทะลุแนวต้านขึ้นไปละ
อือฮึ
ตอนนี้ก็คือ หนึ่งพันสามร้อย
อืม
เหรียญกลับมาเป็นแนวรับอีกครั้งหนึ่งสาเหตุหลักๆที่
ค่ะ
ค่ะ
ทองคำขึ้นมาในระยะสั้นช่วงนี้เลยก็คือเป็นสถานการณ์ระหว่างยูเครนกับรัสเซียเป็นตัวหลักทีเดียวค่ะ
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าดูเหมือนการซื้อขายเมื่อคืนนี้จะย่อลงมานิดแล้วก็ขึ้น
อ่า
ค่ะ
ต่อใช่ไหมคะ
มองว่าเป็นการย่อตัวลงมาเป็นการ take profit แต่ว่าไม่เยอะเลยค่ะ
อืม
ก็คือว่าขึ้นไปที่ระดับประมาณสัก
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า ซึ่งถือว่าเป็นแนวต้านย่อยนะคะ แล้วก็มีแรงเทขายย่อลงมาถึงระดับประมาณสัก
อืม
หนึ่งพันสามร้อยห้า เหรียญ
ค่ะ
แรงซื้อยังดีอยู่ วันนี้ดิดกลับขึ้นมาอีกรอบหนึ่งค่ะ
อืมค่ะก็อันนี้เป็นความเคลื่อนไหวของราคาทองคำในรอบสัปดาห์
อืม ก็อืม
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ โดยรวมก็คือปรับตัวขึ้นมา จะขึ้นไปได้ต่อไหมคะ
ค่ะ
เพราะว่าเอาจริงๆแล้วปัจจัยเรื่องของยูเครนเนี่ยเหมือนกับเหมือนเราก็รู้แล้วล่ะว่าถ้า
อืม
ค่ะ
ขัดแย้งเนี่ยมันก็น่าจะมีคนเสียชีวิตเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
ค่ะ
เหมือนอยู่ในการคาดการณ์แล้วคุณมนต์มันจะจะตกใจแล้วจะดันขึ้นไปอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ คือมองว่า ตอนนี้คือมองว่าเราแบ่งอยากจะให้แบ่งเป็นเป็นสองเรื่องที่ต้องตามใกล้ชิดเลย
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องแรกที่ที่ส่งผลระยะสั้นตอนนี้ก็คือสถานการณ์ระหว่างยูเครนกับรัสเซีย
อืม
ยิ่งรุนแรงเท่าไหร่ โอกาสที่ราคาทองคำจะปรับตัวขึ้นเนี่ยยังมีมาก
ค่ะ
ถือว่าเป็นปัจจัยื
อ ม
ที่กดดันทำให้ตัวราคาทองผลักดันแล้วกันค่ะผลักดันทำให้ตัวราคาทองคำมีโอกาสในการปรับตัวเพิ่มขึ้น
ค่ะ คือแม้ว่าเราจะรู้แล้วล่ะว่ามันเป็นความขัดแย้งแต่ว่าทุกครั้งที่มีข่าวออกมาอืม
ค่ะ ค่ะ ใช่แต่ถ้ายิ่งรุนแรงค่ะยิ่งรุนแรงยิ่งรุกรามมากเอ่อค่ะก็จะทำให้ตัวทองคำใช่ค่ะ
เป็น safe haven ใช่ไหม
กลับมาเป็น safe haven จะ
อืม
ค่ะ
มีการดีดตัวกลับขึ้นมาค่อนข้างมากนะคะอันนี้เป็นปัจจัยที่หนึ่ง
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเราดูภาพใหญ่ก็คือถ้าเราตัดสถานการณ์เรื่องนี้ออกไป
อืม
เรา
ค่ะ
ค่ะ
ตัดคำว่า safe haven ออกไป แล้วดูภาพใหญ่เนี่ยนะคะ เราก็จะมาดูในเรื่องของข่าวของสหรัฐ ตัวเลขออกมาเป็นยังไงบ้าง ซึ่งอันนี้ค่ะก็คือเป็นตัวหนึ่งที่เรามองว่าถ้าเป็นระยะยาว
อืม
ยังไงแล้วตัวราคาทองคำมีโอกาสในการปรับตัวลดลงอยู่
ค่ะ อ่า
เพราะว่าถ้าเราดูตั้งแต่ต้นปีสัญญาณออกมาแล้วตัว คิว อี จากแปดจุดห้า
อือฮึ
หมื่นล้านใช่ไหมคะ
สี่จุดห้า
ค่ะก็ลดลงมาตอนนี้เหลืออยู่
ค่ะ
สี่จุดห้า และโอกาสที่หลังจากนี้จนถึงสิ้นปีจะมีการประชุมเฟดอีกประมาณ ห้า ครั้ง
ค่ะ
ค่ะ
ทุกรอบก็มีโอกาสในการปรับลดลงมาเรื่อยๆ
อืม
นั่นก็หมายถึงสัญญาณเศรษฐกิจที่ดี ดังนั้นถ้าข่าวรัสเซียยูเครนเงียบไป
ค่ะ
ตัวราคาทองคำให้ปรับตัวลดลงอยู่
อืม
อันนี้สำหรับภาพระยะระยะยาวนะคะสำหรับในปีนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะในยุโรปล่ะคะจะมีการประชุม
ค่ะ ค่ะยุโรปก็จะมีการประชุมก็จะ
ด้วยอันนี้จะ ค่ะ
อืม
มีในเรื่องของเอ่ออัตราดอกเบี้ยเองแต่ว่า
ค่ะ
น้ำหนักเราก็ยังมองมองว่ายังไม่มากนักนะคะ
อือฮึ
โดยที่อย่างวันนี้เองสัปดาห์นี้ที่ยังต้องตามก็ยังเน้นสหรัฐยังคืนนี้เองประธานเฟดก็จะมีการเอ่อมีการเอ่อแถลงนะคะต่อสภาคอนเกรสก็จะเป็นภาพรวมของนโยบายการเงินของเฟดเองก็ยังต้องติดตามอยู่เหมือนกันค่ะ
อืม ค่ะ อืม อืมค่ะ
ค่ะทีนี้ถ้ามาดูกลยุทธ์การลงทุนคุณมนต์บอกว่าเอ่อราคาก็ได้ทะลุ trend line ขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะมันก็จะได้ดูทางเทคนิคกันได้ง่ายขึ้นด้วยว่าตกลงแล้วเนี่ยแล้วถ้ามันเป็นอย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดกราฟออกมาในลักษณะนี้เราควรจะทำยังไง
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ อย่างถ้าเป็นระยะสั้น
ค่ะ
ค่ะ
มีมีทำกราฟระยะสั้นกับระยะกลางมาให้ดูเหมือน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เคยนะคะถ้าเป็นระยะสั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าเริ่มปรับตัวเพิ่มขึ้นมาแล้วนะคะก็คือว่าดีดแนวจะเห็นได้ว่าจากเส้นสีแดงที่เป็นเส้นที่ลากลงมาตอนนี้ค่ะคือทะลุแนวต้านขึ้นมาแล้วโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบที่แนว
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเป็นแนวต้านต่อไปสำหรับระยะสั้นเนี่ยมีค่อนข้างมาก
อืม ค่ะ
อืม
แต่ก่อนที่จะไปถึง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ เนี่ยค่ะแนวต้าน แนวต้านอีกอันนึงนะคะก็คือบริเวณ
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า ถ้าผ่าน หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า
อืม
ไปได้ก็จะขึ้นไปจนถึง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ส่วนแนว
อืม
อืม
รับตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย และ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ดังนั้นถ้าเป็นนักลงทุนที่ต้องการลงทุนระยะสั้นใกล้ๆ
ค่ะ
สองหมื่น ถือว่าเป็นจุดซื้อ สองหมื่น
อือฮึ
บาทต่อบาททองคำจุด
ค่ะ
อืม
ขายก็อยู่แถวๆประมาณสัก สองหมื่นสี่ร้อย จนถึง สองหมื่นห้าร้อย บาทต่อบาททองคำค่ะ
ค่ะงั้นตอนนี้ก็ควรจะลองมากกว่าที่จะไป
อืม
ค่ะ
หาจังหวะการทำ short ถูกต้องใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าแต่ก็อย่าลืมนะคะว่าคือข่าวยูเครนกับรัสเซียเป็นข่าวระยะสั้นที่
อ่า อ่า
ค่ะ
ผลักดัน
ค่ะ
ตัวราคาทองคำให้ขึ้นแต่ถ้าเราดูข่าวใหญ่
อืม ค่ะ
เศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยค่ะยังไงก็ยังจะกดดันตัวราคาทองคำให้ลงนะคะ
อืม
อืมค่ะ
ค่ะ
เล่นยากเหมือนกันนะ
อ่า
ค่ะ
ทีนี้ระยะกลางล่ะคุณมนต์มันเป็น
ทีนี้
ค่ะ
ยังไงบ้าง
อย่างระยะกลางเองถ้าเรามาดูกราฟเนี่ยจะเห็นเลยว่ายังไม่ถือว่าเป็นขาขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
เออ
แล้วก็ยังไม่ถือว่าเป็นขาลง
เออมันมันมัน
ยังเป็น sideway อยู่ยังค่ะใช่แต่ยังยังถือว่ายังเป็น
sideway ลงลงนะนั่นนะ <laughs> ค่ะ
sideway อยู่โดยที่แนวรับค่ะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบแนว
อืม
ค่ะ
ต้านอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ตัวนี้ค่ะเราสามารถใช้คาดการณ์สำหรับไตรมาสสองปีนี้ได้
อืม
ค่ะ
เลยว่าปีนี้เนี่ยค่ะก็คือสูงสุดยังไงก็ตามไม่น่าจะ
อือหือ
อืม
เกิน สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ต่ำสุดใช่ค่ะต่ำสุดยังไงก็ตามก็จะอยู่ที่ระดับประมาณสัก
อันนี้บ้านเรา
หนึ่งหมื่นเก้าพัน อันนี้คือเงินบาทที่ประมาณ
อืม
สามสิบสองบาทสี่สิบสตางค์นะคะณ
อืมก็จังหวะ
อ๋อ
ตอนนี้
นี้ก็สามสองสี่ศูนย์พอดี
ใช่
คือนี่เอ่อเหมือนกับว่าคาดการณ์อ่อนไปแล้วอ่อนไปกว่าปัจจุบันแล้วอืม
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่เออตอนนี้ก็คือปัจจุบันค่ะที่สามสิบสองสี่สิบใช่ค่ะ
ปัจจุบันแล้วอันนี้คือเอาเรทปัจจุบันถ้าอ่อนไปกว่านี้นะคะ
ค่ะ
ถ้าอ่อนกว่านี้ก็มีโอกาสที่จะขยับเพิ่มขึ้นอีกยิ่งเงินบาทอ่อน
อืม อืม
ราคาทองในประเทศก็จะปรับขึ้นค่ะ
อืมค่ะ
แต่ปีนี้ค่ะสำหรับนักลงทุนที่รอจังหวะการขายใกล้ประมาณสัก
อืม
สองหมื่นหนึ่งพัน กว่าๆเนี่ยถือว่าเป็นเป็นแนวที่แนะนำขายแล้วนะคะเพราะปีนี้
ค่ะ อืม
อืม
โดยรวมเรามองว่ายังไงไม่น่าจะผ่าน หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญถึง
ค่ะ
อืม
แม้ว่าจะมีสถานการณ์ในยูเครนกับรัสเซียเองก็ตาม
ค่ะนะคะ
ค่ะทีนี้เรื่องของยูเครนกับผลกระทบกับทองคำเนี่ยหลายท่านก็อยากจะเห็นเป็นภาพที่จับต้องได้ว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทุกครั้งที่มีข่าวออกมาหรือว่ามีประเด็นของยูเครนออกมาคุณมนต์ราคาทองคำมีการตอบสนองยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะก็เรามีทำกราฟมาให้ดูเหมือนกันนะคะในช่วงที่เวลามีข่าวยูเครนขึ้นมาหรือสถานการณ์อะไรที่มันตึงเครียดขึ้นมาเนี่ยค่ะรอบนึงเราจะเห็นได้ว่าตัวราคาทองคำเนี่ยมีการดีดขึ้นมาค่อนข้างเร็วทีเดียวเนี่ยค่ะ
ค่ะ อืม
อืม
อย่างล่าสุดจะเห็นได้ว่าจากตัวเลขวันศุกร์นะคะที่มีการประกาศออกมาหลังจากตัวเลขตลาดแรงงานออกมาดีกว่าที่คาดไว้ตัวราคาทองคำก็ทิ้งลงไปเลยอยู่ที่ระดับประมาณ
ค่ะ ค่ะ อืม
หนึ่งพัน สองร้อยเจ็ดสิบกว่า
อือหือ
และหลังจากนั้นก็มีข่าวของทางยูเครนขึ้นมา
ค่ะ
ราคาทองคำก็ปรับขึ้นไปอีกรอบนึงทะลุแนว
อืม
หนึ่งพันสามร้อยเหรียญค่ะ
อันนี้ที่มีผู้เสียชีวิตสี่สิบกว่าคนนั่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วมองว่าแล้วนอกจากนั้นพอเราเข้าไปดูในรายละเอียดลึก
ค่ะ
ค่ะ
ขึ้นนั้นนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าถ้ามีปัญหาระหว่างทางยูเครนกับรัสเซียมากขึ้น ก็อาจจะเกิด
อืม
domino effect กับประเทศอื่นๆที่อยู่รอบๆด้วย
ค่ะ
อืม
เพราะว่าพอเราไปดูเนี่ยค่ะก็คือมีหลายๆประเทศเองที่เป็นประเทศที่ปล่อยกู้ให้กับทางรัสเซียด้วย
อืม ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจำนวนเงินที่มีการให้ปล่อยกู้ก็ถือว่าค่อนข้างมากนะคะอย่างถ้าเรามาดูเนี่ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ในช่วงไตรมาสสี่
มี ค่ะ
ปีที่แล้วฝรั่งเศสเนี่ยปล่อยกู้ทั้งหมดประมาณ ห้าหมื่น ล้านเหรียญ ยู เอส นะคะ
อืม
สหรัฐเนี่ยรองลงมาอยู่ที่ระดับประมาณ สี่หมื่น ล้านเหรียญยูเอส
เดี๋ยวเรากราฟถัดไปใช่
อ๋อ
ค่ะ
ไหมคะจะเห็นได้อย่างชัดเจนขึ้นคือฝรั่งเศสนี่ห้าหมื่น
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะก็ถือ
ล้านเหรียญสหรัฐ
ค่ะใช่
เราก็คูณสามสิบสองจุดสี่เข้าไปนะคุณหน่อยนะ
คือไม่น่าล่ะในแต่ละ
ค่ะ
เยอะมากอ่ะ
เหตุการณ์เนี่ยถึงแบบ
ใช่
ไม่มีอะไรที่ที่จะเกิดเป็นสงครามขึ้นมาเพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
เศรษฐกิจของความขัดแย้งก็จริงแต่ว่า
ค่ะ
อืม
มันผูกกันหมดเลย
ใช่ ทุกอย่างจะจะเชื่อมเชื่อมกันเกือบทั้งหมดเหมือนกันค่ะ
เป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้กันอยู่
ดังนั้นถ้ามีอะไร
ค่ะ
อืม
เกิดขึ้นขึ้นมาเนี่ยนี่ก็ถือว่าเป็นประเทศรายหลักๆด้วยเหมือนกันนะ
อืม
อันนี้คือสามอันดับแรกที่เศรษฐกิจใหญ่ที่สุดใน
นะคะ
ค่ะ
ยูโรเลยนะ
ใช่
ค่ะ
เยอรมันฝรั่งเศสอิตาลีแล้วก็
ค่ะ
อืม
สหรัฐเองนี่ก็โอ้โหปล่อยกู้ให้สี่หมื่นล้าน
ก็ถือว่าเยอะใช่ค่ะ
ปล่อยให้รัสเซียด้วยนะ
ค่ะ อ่านั่นน่ะสินะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ยังเป็นปัจจัยอยู่
ค่ะ ค่ะ ก็คือถือว่าถ้ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอันนี้ก็อาจจะเป็น
ค่ะ
อืม
domino effect ที่เกิดขึ้นดังนั้นเอง ถ้ายิ่งไม่ดีเท่าไหร่โอกาสที่ราคาทองคำจะปรับตัวขึ้นก็ยังมี
ค่ะ
ไอ้
อยู่ค่ะ
อืม
คว่ำบาตรมากๆนี่เขาจะชักดาบไหมคุณหน่อย
<laughs> นะคะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณคุณบอลมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ